วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเลือกเวทของคันเบ็ดสำหรับนักตกปลามือใหม่ถ้านักตกปลามือเก่าแล้วทราบแล้วก็อาจจะลองฟังเป็นแนวทางไว้อีกทางหนึ่งเพื่อในการเลือกซื้อคันเบ็ดของท่าน
โดนครับ ตัวดีครับตัวดี No sinker no sinker กัดสนั่นทีเดียวครับตัวนี้
สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนใหญ่คันเบ็ดนะครับจะมีการระบุมาอย่างชัดเจนนะครับว่าคันนั้นมีเวทก็คือการกำหนดการใช้สายที่จะเหมาะกับคันเบ็ดคันนั้นเราก็จะอ่านตามตัวเลขที่ทางผู้ผลิตนะครับได้พิมพ์มาอย่างเช่นว่าตัวนี้เป็นความยาว6ฟุต6ขนาดสายที่เหมาะก็คือ 10-20 ปอนด์ขนาดของเหยื่อ 6-25 กรัมเพราะนั้นเนี่ยเวลาท่านเลือกซื้อเนี่ยอันดับแรกให้ท่านนึกถึงเหยื่อที่เราจะใช้ก่อนอันนี้ผมพูดถึงงานเหยื่อปลอมก่อนนะครับถ้าเป็นการตกปลาช่อนทั่วๆไปเวทก็ควรจะอยู่ประมาณปานกลางนะครับก็อาจจะเป็นเวท87 แบบนี้ก็ได้เพราะว่าการตกปลาช่อนเนี่ยจะไม่ได้ใช้เหยื่อใหญ่มากนะครับตกปลาช่อนปลากระพงอย่างเงี้ยได้ก็จะเป็นงานครอบคลุมผมจะบอกได้เลยว่าเวทเนี่ยคือเวทที่ครอบคลุมการใช้งานมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกปลาช่อนการตกปลากระพงนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไปตกงานเขื่อนหรือว่า อาจจะเป็นงานเบาๆที่เป็นตกปลาน้ำไหลอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้เวทนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นคันที่ไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปส่วนท่านที่ต้องการเล่นเหยื่อหนักๆเลยต้องการแบบงานโหดๆให้ท่านเลือกเลขเนี่ยควรจะเป็นเลข2ตัวอย่างนี้ก็คือเวท10ขึ้นไปนะคราวนี้เรามาในเวทล่างสุดก็คือตัวนี้เวทของ UL ถ้าเป็นเวท UL เนี่ยเราดูง่ายๆก็คือจะเป็นเลขตัวเดียวทั้งหมดจะเป็นตั้งแต่บางเวทเนี่ยอาจจะต่ำถึงขนาด1 ถึง 4 ปอนด์นะครับอาจจะมี 2 4 4 6 4 8 อย่างนี้ครับ3 8 อย่างนี้ก็มีก็จะไล่ถึงเลขไม่เกินเวท10นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเลขตัวเดียวอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกเป็นเวท UL ส่วนสายที่เหมาะกับการใช้ของคันเบ็ดนี้ก็คือถ้าเขากำหนดมาอย่างเงี้ย10 17อย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้สายขนาดกลางๆเช่นว่า15 ปอนด์อันนี้คือให้มัน match กับคันเบ็ดที่ถืออยู่ในมือของท่านนะครับเลือกกลางๆแล้วถามว่าอ้าวถ้างี้สาย PE เนี่ยที่ผลิตออกมาเนี่ยก็ทนแรงดึงได้มากกว่าอย่างเช่นว่าผมเปรียบเทียบเป็นตัวเลขง่ายๆ P1 ก็เท่ากับ10 ปอนด์ P2 เท่ากับ20 ปอนด์ P3 เท่ากับ20 ปอนด์คันนี้ก็ถูกจำกัดอยู่แค่ P2 เองสิก็ไม่ตายตัวอย่างนั้นเสมอไปเพราะว่าทางโรงงานผู้ผลิตเนี่ยบางครั้งไม่ได้กำหนดมาถึงสายเขาจะไม่ระบุสาย PE มาบนคันเบ็ดเพราะว่าป้องกันการสับสนของท่านนักตกปลาก็อย่างเวท10 17เนี่ยบางครั้งก็ท่านก็สามารถใช้ สายถึง PE 3 ได้ เพียงแต่ว่าการปรับเบรกอาจจะไม่ได้ปรับถึง full drag ขนาดนั้นไม่ได้เอาแบบว่า ให้สายเนี่ยไม่สามารถวิ่งออกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเกินกำลังของคันเบ็ดจนเกินไป เวลาถ้าท่านใช้สาย over spec อย่างเช่นว่าอย่างนี้นะครับ10ถึง17เนี่ยเราเลือกใช้สาย PE 3 อย่างเงี้ยตีสัก30 ปอนด์ครับใช้ได้แน่นอนนะครับแต่อย่าลืมว่าเบรกเป็นตัวสำคัญนะครับในการกำหนดว่าคันเบ็ดนั้นนะจะ over action เกินไปหรือเปล่านี่ก็คือวิธีแนะนำการเลือกแบบง่ายๆถ้าเป็น weight อย่างนี้นะครับที่ค่อนข้างหนักขึ้นไปก็คือ 10 20 อย่างเงี้ยบางท่านก็สามารถใช้ถึง PE4 ได้อย่าลืมว่าการตั้งเบรกก็ไม่ควรจะเป็น full เต็มที่นะครับก็สามารถให้ปลามันดึงออกไปได้เพื่อ 1. ลดความตึงของเบรกจนเกินไปเพื่อไม่ให้คันเบ็ดมีการ over action หรือว่าการหักได้ 2 ก็คือเป็นการ save สาย save อุปกรณ์ทุกอย่างให้สามารถที่จะทนกับแรงดึงของปลาได้ก็คือให้มีการผ่อนออกไปมีการผ่อนแรงออกไป save อุปกรณ์ save ปลาด้วยนะครับบางครั้งถ้าเราเล่นเบรกหนักจนเกินไปทุกอย่างแข็งจนเกินไปเนี่ยปลาก็อาจจะปากฉีกได้ถ้า weight UL อย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกสายเล็กๆใส่ได้เลยนะครับอย่างเช่นสายที่ต่ำกว่า PE 1ก็จะเป็น weight ของ UL นี่คือวิธีการเลือกคันง่ายๆอันนี้วันนี้ผมจะมาพูดในคันเฉพาะการเลือกคันตีเหยื่อปลอมนะครับให้เป็นแนวทางสำหรับท่านนักตกปลามือใหม่ สำหรับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำการเลือกใช้ คันหรือว่าการเลือก weight เนี่ยให้เหมาะสมกับการตกปลาประเภทอื่นอย่างเช่นว่าการตกปลาหน้าดินการตกปลาบึกสำหรับวันนี้ก็แนะนำเป็นคันตีเหยื่อปลอมตรงนี้ให้ท่านได้พอได้ทราบเป็นแนวทางกันก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย